สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางหวยฮานอย VIP นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 30 มกราคมนะครับ เนื่องจากผมไม่ทราบว่าหยุดแน่นอนหรือเปล่า เริ่มหยุดวันไหน เริ่มหยุดวันนี้หรือพรุ่งนี้ครับ ก็เลยวางไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าวันนี้หยุดต้องขออภัยแล้วกันครับ เพราะผมไม่ทราบกำหนดแน่นอนเนาะ แต่ถ้าวันนี้ไม่หยุดพรุ่งนี้ก็หยุดแน่นอนครับสำหรับ ทุกปีช่วงตรุษจีนของฮานอยจะหยุดนะครับ ฮานอยปีนึงหยุดแค่หนเดียวครับ คือช่วงตรุษจีนเนาะ ครับ นายก็ฝากเข้ามารับชมรับฟังก่อนก็ได้นะ สำหรับฮานอย VIP อาทิตย์ที่แล้วเด้งรอบเว้นรอบเด้งรอบเว้นรอบนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่วิเคราะห์ว่าเบิ้ลมาครับ เบิ้ลมานะครับ ก็ลุ้นกันต่อวันนี้ก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรเนาะ สำหรับวันนี้เด่นสุด5ครับ5เมื่อวาน10แต้ม5005นี่หน้ามาครับ05ก็มีโฆษณาดูให้ด้วยครับ0525 052575ก็ หมอแป๊บนึงครับ052575 95ครับ95วันนี้วันจ่ายใช่ไหมน่าจะใช่วันจ่ายนะ09 27พอดีผมไม่ได้ไหว้นะผมไม่ใช่จีนนะผมลาว ผมไทยปนลาว ไทยปนลาวโอ้โหจีนมีนิดนึงครับฝั่งยายฝั่งยะฝั่งแม่ แต่หน้าไม่หน้าออกจะฝรั่งดอง <laughs> โอเคครับ100มา0ครับโอเคอีกแล้วครับ โอเคตายเลย สำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามากดติดตามมาคือ100คือมัดศูนย์คืออะไร100คืออะไรก็เอามามัดเพื่อเล่น3ตัวครับ005 025 075 095 009 027ครับเนาะประมาณนี้ครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับรวยๆครับผม